สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ทักทายเอฟซีสุผู้สุคนนะคะ วันนี้เจอกันสายมากนะคะ มื้อนี้สาย 9 โมง ยายบลแบบหมู่บ้านนี่เนาะ ปวดหัว หลังจากที่กินยา กินข้าว กินตำบักหุ่งแล้ว แพ็คของส่งให้ลูก เอาไปส่งให้ลูกค้าแล้ว คือบ่เฮ็ดหยัง มื้อวานนี่ค่ำมากอะ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ทอดไข่ให้หลาน เพราะว่าแม่เขาไปส่งของแล้วเขาเลยไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวตากข้าวให้ญาติเลยหั้นนะ ไปเอาข้าวลงรถ บัดนี้ยายบลก็เลยทอดไข่ทอดหยังให้หลานกิน แล้วก็เจ้าของก็บ่กินหยัง ก็คือนอนเลย ตานี่เห็นว่าบวมเบิดทุกคน ตาบวม ตาตุบตาปู ปวดหัว กินยาแล้วก็นอน พ่อใหญ่อันโลนเหน่งโทรมาว่า ลูกเป็นจั่งใด ลูกดีขึ้นบ่ ฉันก็งานยุ่ง ฉันก็บ่ได้โทรบ่อย เพิ่นว่า ฉันก็บ่ได้ออกมาโทรหาอยู่บ่อย บ่เป็นหยัง ก็เลยว่า you don't worry เพิ่นว่า I'm okay a little bit headache บอกลาว ลาวก็ว่าโอเค ซั่น ลาวว่า ฉันเป็นห่วง กินยาแล้วพักผ่อนเด้อ ว่าซั่น เดี๋ยวดึกๆ ฉันโทรมาอีกรอบ ว่าสินอนลาวก็โทรมาอีกรอบนึง ก็บ่ได้เว้ากันหลายความดอก ลาวก็ให้ยายบลนอน อันนี้ยายบลก็นอนเด้ เมื่อคืนนี่นอนตะเว็น บ่เบิ่งอีหยังเลยว่าเถาะ ในโทรศัพท์ เขาไปเวียนเทียน โอ้ ไปหยังก็ไปอัน เขาไปอันลอยกระทงอยู่ มันก็บ่ไป เสียงเขาจุดพลุ ลูกมาดึกๆ มันเอาพาลูกมันไปลอยอยู่สระนี่ มันก็บ่ไปนำ ก็ลุกมาเบิ่งเสียงหมาฮ้อง ก็เลยลุกมาเบิ่ง เขาบ่เอาหมาไปนำ มันฮ้องนำนะ เขาขังหมาไว้ เกือบ 3 ทุ่ม อาการบ่ดีพี่น้อง อันนี้ตาก็บ่เห็นหุง คือถ้าปวดหัวมานะ อันนี้ยายบลก็เบิ่งในอันนั้นอยู่ ไอ้พวกที่เป็นโรคที่ยายบลเป็นเนี่ย มันจะอักเสบในโพรงจมูก แล้วก็เฮ็ดให้ไอ้ตามัว ถ้ามันติดเชื้อ อาจจะทำให้ตาบอดได้พุ้นเด้ทุกคน บ่แม่นเรื่องธรรมดา บ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้ ลูกค้าสั่งบักขามก็สั่งมาเรื่อยๆ ผู้ละโล 2 โลสั่งไว้ แต่ว่าบักขามบ่มี บัดนี้บักขามบ่ทันได้สั่งมาอีกอยู่ ยายบลยากพี่น้อง สุขภาพบ่ค่อยดี จักหน่อยก็สิลงเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ก็นับมื้อนับเว็นไปแล้ว อีก 2 มื้อฉันก็ได้หยุดอีกแล้ว ก็จะเหลืออยู่ 5 week เพิ่นว่า 5 week 6 week 5 week 4 week 3 week 2 week 1 week โอเค โอ้ เพิ่นว่าไล่ไว้ซุมื้อ พ่อใหญ่นั่นก็ได้ แล้วก็หัวเราะ หนาว อากาศหนาวคักแล้ว บ้านเรามันบ่เป็นหิมะ มันเป็นแบบ เป็นละอองฝน ละอองแบบ คล้ายๆ แบบแม่คะนิ้งบ้านเฮาอะ ฟ้าบ่เห็นแดด แล้วเป็นฝนแบบละออง ลมแฮงหนาวเขาว่า วานยายบลไปกาเม็ดผักไว้อยู่หน่อยหนึ่งอยู่ บ่รู้ว่าจะยังบ่ มดหลาย แล้วบัดนี้ ผักที่ยายบลกาไว้นะ เกิดดีดี พี่น้องฮู้บ่ หนึ่ง ศัตรูของเขาก็คือนกกระจิบ นกกระจอกไปจิกกิน สอง ยามมื้อคืนหอยทาก บ่ฮู้จะเฮ็ดจั่งใด สิได้ปลูก โอ้ ศัตรูหลายครับ อันนี้ยามคืนน่ะ ยายบลก็เข้านอนเลย ก็บ่ได้ไปส่องไฟส่องหยัง หาขาหาหยังแม่นบ่ ปล่อยตามเวรตามกรรมตามธรรมชาติ ขนมฟันโอมากินกับกาแฟ ถ้าบ่ค้านก็อยากเฮ็ดอยู่ดอกเค้กก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดแล้วกินบ่ทัน อุ่นแล้วอุ่นอีก เวฟแล้วเวฟอีก มันก็บ่แซ่บ ถ้าเราเฮ็ดออกใหม่ๆ น่ะมันแซ่บ เค้กกล้วยหอมน่ะ กล้วยก็มีอยู่บนฟรีซในตู้เย็นก็มีอยู่ ตาบ่เห็น ตามัวครับ อยู่กับโทรศัพท์หลาย หนึ่ง ฮู้อยู่ เฮาใช้สายตาคัก จอประสาทตาเฮาแบบ มันอ่อนล้า มีอันน้องๆ ถามมาว่า ยาย ยาย เวลายายเฮ็ดคลิป ยายเฮ็ดวิดีโออะ ยายใช้ฟิลเตอร์ ยายใช้อิหยังบ่ ก็เลยว่า บ่ ยายบ่ได้ใช้ มันเป็นอัน ยายใช้กล้องของเขาโดยตรงเลย กล้องของซัมซุง ก็เลยว่าจั่งซี้ กล้องหน้า ถ้ากล้องหลังสิบ่สวย กล้องหลังนี่สิขี้ร้ายแฮงกว่าโตเฮาอีก บ่ว่าอัน ช่วงนี้เห็นยายถ่ายวิดีโอถ่ายหยัง เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ยายดูดี ยายดูดีแฮง หน้าสีชมพูแก้มอ่องต่อง เพิ่นว่า ยายใส่ฟิลเตอร์อิหยังบ่ ก็เลยว่า บ่ให้อันแก้มอ่องต่องจั่งใด ตื่นขึ้นมาปึ๊บ ยายบลบอกเลยว่ายายบลแต่งเดี๋ยวนี้ ครีมทาฝ้าหน้าขาว ปรับสภาพผิว ของเฮอร์เบิลนี่ที่ยายบลใช้ ยายบลใช้มาตลอด ใช้ประจำ ใส่ใจตัวเอง ไข้ปานใด ป่วยปานใด อาบน้ำยายบลก็ต้องใช้ เช็ดหน้า เช็ดตา เช็ดตัวยายบลก็ต้องใช้ ทาครีม ยามมื้อเว็น ทารองพื้น ทากันแดด บ่ออกไปไสก็ซ่าง ยายบลสิทาครีม แล้วก็สิทารองพื้น ทากันแดด ปัดแก้ม ทาตานิดนึง คิ้วยายบลก็ไปเฮ็ดมาแล้วแม่นบ่ จมูกยายบลก็เฮ็ดมาแล้ว ปากยายบลก็ไปฉีดมาแล้ว ยายบลก็ทาปาก ปัดแก้ม ทาตา พยายามเมคอัพ พยายามแบบทำให้ตัวเองมีชีวิตชีวา ทำให้ตัวเองดูแบบชุ่มชื่น แบบร่าเริงแจ่มใส กระปรี้กระเปร่าชุ่มชวย มีแบบ เขาเอิ้นว่าไง มีความสดชื่นสดใสในตัวไหมทุกคน เราไม่แบบว่าแก่แล้วแก่เลย แฮ่งแก่ อันอิหยังก็เขาเจ้าว่า อันยิ่งแก่ยิ่งไม่สดใส <laughs> ยายบลจะกระชากวัยทุกคน ยายบลยอมรับนะ ว่ายายบลช่วงนี้ยายบลลุกขึ้นมาดูแลตัวเองมาก ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองมาก อันใดสวย อันใดงามยายบลซื้อ อันใดสวย อันใดงามยายบลแต่ง พี่น้อง นี่ คอลลาเจนยายบลก็ดื่มเพื่อสุขภาพ เพื่อผิวพรรณ ดื่มคอลลาเจน วิตามินซี คอลลาเจนปรับสภาพผิว ดื่ม ยายบลหมดเยอะแล้วนะ หมดเยอะแล้ว ครั้งละสองถุงใหญ่ สองห่อใหญ่ สองห่อใหญ่ ครั้งละ 60 ซอง อันไหนที่มันเป็นประโยชน์เป็น เขาเรียกว่าอะไร บำรุง ร่างกายดูแลสุขภาพอะ คือยายบลสรรหา ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าย้อนกลับไปดู คลิปเก่าๆของยายบลนะยายบลเฒ่าแฮงยายบลแบบ หน้าตาแบบอิดโรย ตาจังสีกระตูบหนังตาตก แก้มนี่บอกเลยว่า ไม่เคยได้แต่งแต้มนานๆพี่น้องนานที่ปีหนยายบลจังสิลุกขึ้นมาเมคอัพ แม่นบ่ แล้วก็ถึงจะเมคอัพมันก็แค่แบบได้แบบ ธรรมชาติ เพราะว่าเราไม่ได้ศัลยกรรมอะไรนู่นนี่นั่น จังนะตอนนี้ก็คืออ่ะยายบล ก็อัปเกรดตัวเองแหละ อัปเกรดตัวเองก็คือให้ตัวเองดูดี ใช่ไหมให้ตัวเองดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง เออเหมือนกับว่าเราแก่แล้วเราก็ ชะลอความแก่ด้วยการทำศัลยกรรมด้วยการดูแลตัวเองอย่างประมาณนี้นะทุกคนก็บ่อยากให้มาดราม่าว่า แก่แล้วทำไมต้องแต่ง แก่แล้วทำไมต้องไปศัลยกรรม แก่แล้วต้องนู่นนี่นั่น ยานะคะ คนเฮามันอยู่ที่ความชอบ แต่ก่อนยายบล ไม่มีเวลาใส่ใจแล้วก็ไม่มีเวลารักตัวเองนะคะยายบลรักแต่คนอื่น รักแต่คนรอบข้าง ยายบลบ่เคยแบบว่า เออ ตัวเองอะอะไรยังไงก็ได้ยังสินะทุกคน อะไรยังไงก็ได้ เพราะผลสุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่นะคะ เราต้องหันกลับมารักตัวเองบ้าง ใช่ไหม เวลาเราเดือดร้อน เวลาเรามีปัญหาโน่นนี่นั่น ไม่มีใครช่วยเราได้เลยยายบลช่วยตัวเองยายบลแก้ปัญหาด้วยตัวเองทุกอย่างนะคะ เราบัดนี้ แล้วเราก็ เปลี่ยน mindset ใหม่ก็คือเออฉันต้องดูแลตัวเอง ฉันต้องรักตัวเอง แล้วก็ ในบั้นปลายชีวิตของฉัน ฉันต้องมีความสุขก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจหรือจากโลกนี้ไปยายบลก็เลยแบบโอเคละอะ แบบ active ตัวเองขึ้นมาเลย ทุกคน อันนี้อยากให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับหลายๆคนนะ ซึ่งเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวคือยังเจ๊บนนี่เนาะ อันนี้เราไม่ได้มาอวดเก่ง ไม่ได้มาแบบโชว์ power หรือว่ามาอวดว่าตัวเองเก่งนู่นนี่นั่นนะบ่แม่นนะคะยายบลอยากให้หลายๆคนซึ่ง อยู่ในสถานะคล้ายๆยายบลเป็นแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าเป็นแบบว่าต้องรับภาระ เป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องดูแลครอบครัว ต้องดูแลพ่อแม่ต้องดูแล คนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ เราเป็นคนหาเราเป็นคนออกความคิดเราเป็นคนตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆยายบลเนี่ย ใช่เมื่อก่อนนี่คือแบบ เราไม่มีเวลามาใส่ใจตัวเองเลย ทุกคน บ่มีเวลาจะมาแบบให้รางวัลกับชีวิต ไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้แต่งตัว ไม่ได้ซื้ออะไรสวยๆ งามๆ ที่ตัวเองอยากได้ ที่อยากได้ ที่ซื้อไว้ก็คือเป็นทองเป็นหยังนี่ แม่นยายบลซื้อ แต่เฮาก็บ่ได้เอามาแบบว่าอวดอ้างโน่นนี่นั่นเนาะ อันนั้นมันเป็นของที่ว่ามันเป็นสมบัติที่เราต้องควรเก็บสะสมใช่ไหม เป็นเงินเป็นทอง แต่การที่เราจะมาดูแลแบบเมคอัพตัวเอง ให้ตัวเองสวย ให้ตัวเองดูดี ให้ตัวเองอ่อนวัย ให้ตัวเองแบบนู่นนี่นั่นอะ ไม่มีเวลา บ่มีเวลาอีหลีทุกคน ยายบลเฮ็ดงาน ขนาดยายบลมาเดินสายฝอนะ มาอยู่กับพ่อใหญ่เต๋อ พ่อใหญ่บิว พ่อใหญ่สวีเดน ยายบลก็ยังเป็นตัวของตัวเอง ก็ยังเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้แบบโอเวอร์มากมายจั่งซี้นะ เวลาจะเข้าสังคม เวลาจะไปหั้นไปนี่ก็โอเค ลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าที่ดูดีหน่อย แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาแหน่นิดนึง แต่มันก็ไปตามวัยนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ ไม่ได้เสริมอะไรจั่งซี้นะ หั่นล่ะ ยายบลก็เลยว่า ถ้าเรามีโอกาสนะคะทุกคน ถ้าเรามีโอกาส ยายบลอยากให้ทุกคนหันมารักตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเองมากกว่าใส่ใจคนอื่น หรือใส่ใจอย่างอื่นจั่งซี้นะ เพราะว่าคนเฮาอะ ชีวิตมันไม่ได้ยาวนะคะทุกคน ชีวิตมันบ่ได้ยาว ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เมื่อไหร่เราจะตาย เมื่อไหร่เราจะหมดลมหายใจเราก็ไม่รู้นะคะ เฮาบ่สามารถล่วงรู้อนาคตได้ เฮาฮู้แต่อดีตและ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ แค่ 2-3 ชั่วโมงข้างหน้าเรายังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น อิหยังประมาณนี้ทุกคน นั่นแหละ ยายบลก็เลยว่า ถ้าเราเปลี่ยน mindset หันกลับมารักตัวเอง ดูแลใส่ใจตัวเอง มันก็จะดี จะเป็นผลดีกับเฮานะคะทุกคน จะเป็นผลดีกับเรา เดี๋ยวนี้นะ ยายบลเริ่มสั่งเสื้อผ้า ยายบลชอบแบบใส่กระโปรง ชอบชุดเดรสเนาะ เป็นกระโปรงนู่นนี่นั่น ยายบลอยู่บ้านยายบลก็ยังใส่เลยนะคะ ทุกมื้อนี้ยายบลก็ยังใส่ แล้วส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นโมเมนต์ของยายบลที่ใส่กางเกงนะคะ นอกจากจะเดินทางไกลๆ ใส่กางเกง ใส่เสื้อแขนยาว อีหยังประมาณนั้น ใส่รองเท้าผ้าบงผ้าใบ เสื้อแขนยาว แต่ว่าถ้าไปเที่ยวไปหยังนี้ยายบลจะเปลี่ยนสไตล์ กลายเป็นว่าชอบใส่กระโปรงนะคะทุกคน ก็เลยช่วงนี้สั่งเสื้อผ้าแบบชุดกระโปรง กระโปรง กระโปรงมาหลายนะคะ สั่งมาหลาย บางอันก็ถูกใจแน่ บ่ถูกใจแน่ ก็ไม่เป็นไร อันไหนเราชอบเราก็เอามาใส่ อันไหนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะทุกคนเนาะ อันละ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตแหมทุกคน เป็นกำไรชีวิต บ่ได้ แบบว่าไม่ได้อวดร่ำอวดรวย หรือว่าไม่ได้แต่งตัวเวอร์เกินฐานะอะไรมากมายจั่งซี้นะ มันเป็นบั้นปลายของชีวิตเราเด้ทุกคน นั่นแหละ ก็มีคนติมา มีคนชมมา อันนี้มันก็นานาจิตตังของมนุษย์เนาะ ของคนที่หลายๆ คนมาเจอกันร้อยพ่อพันแม่ แล้วยายบลน่ะ ก็คือเราทำโซเชียลใช่ไหม บางคนก็จะมองเราในแง่ดี มองเราแบบเป็นไอดอล เป็นแบบเป็นตัวอย่าง อยากเอาเป็นแรงผลักดัน แล้วก็ยายบลเนี่ย ชีวิตเราก็บ่ได้แบบสวยหรู ถึงจะอยู่ในสายฝอ แต่เราก็บ่ได้สวยหรู เราก็บ่ได้โอเวอร์ เราก็บ่นู่นนี่นั่น ปัญหาก็มี เวลาทุกข์ก็ทุกข์ เวลาสุขก็สุข สุดท้ายเฮาก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี อีหยังประมาณเนี่ย บางคนก็เอาไปเป็นไอดอลของเขา ก็ขอบคุณนะคะที่เห็นแบบว่า เห็นการใช้ชีวิตของยายบลอะ เป็นแรงผลักดันให้คุณๆ นะคะ ก็บ่ได้ว่า ก็ยินดีนะคะ อันไหนที่ยายบลพอจะแนะนำหรือว่านู่นนี่นั่นให้กับเพื่อนๆ ที่อยากจะเอายายบลเป็นไอดอลนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ แต่มันก็ยังมีคนที่เข้ามาว่าเข้ามาติติงกะซ่างเขา อันนั้นเนาะ กะซ่างเขาเถาะ เพราะว่าคนเฮามันห้ามความคิดกันบ่ได้นะทุกคน มันห้ามความคิดกันไม่ได้ บางคนฮักเฮา บางคนซังเฮา ซังโดยที่ไม่มีเหตุผลจั่งซี้นะ ถามมาจั่งใดยายบลก็ตอบไปจั่งซั้นเด้อทุกคนเด้อ เนี่ย การที่ยายบลเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนี่ย บางคลิปอาจจะไม่ถูกใจ ไม่มีสาระ บางคลิปอาจจะมีสาระแทรกอยู่ในนั้น ก็เอาไปเป็นแรงผลักดันหรือไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะคะ เมื่อวานเมื่อก่อน ทุกมื้อทุกมื้อนะ ยายบลได้ส่งกลุ่มเพจกลุ่มหยัง กลุ่มหาฝอให้กับเพื่อนๆ เนี่ย แล้วบางคนบ่เข้าใจก็ถามมาแบบเยอะแยะ บางคนก็เข้าใจง่าย ก็คืออยากได้แค่ชื่อกลุ่มหาฝอว่ามันชื่อกลุ่มหยัง มันเป็นแบบใด เราส่งให้แล้วเขาก็ไปเสิร์ชหา เขาก็ไปเจอ เขาก็แบบเข้าได้ กับจั่งคลิปเมื่อวานก็มีน้อง อีน้องคนหนึ่งที่เม้นอยู่ใต้คลิปนะว่า ขอบคุณยายมากนะคะ ที่ยายส่งเว็บหาคู่ให้ แต่ก่อนเนี่ยยายบลเข้าไทยคิวบิดแม่นบ่ ยายบลเข้าไทยคิวบิด แล้วไทยคิวบิดเนี่ยมันมีหน้าตาโปรไฟล์หลายๆ หลายๆ อย่าง หลายๆ อย่างแม่นบ่ จะเป็นทั้งสีน้ำเงิน ทั้งสีชมพู ทั้งสีโน่นนี่นั่น มันจะเป็นโปรไฟล์ไอ้ของไทยคิวบิดอะ มันจะหลายๆ รูปแบบ แล้ววันนี้ยายบลเข้าในโปรไฟล์ใด ไทยคิวบิดของโปรไฟล์ใด น้องเขาก็ถามมาจั่งซี้ ยายบลก็ แล้วยายบลก็ส่งไปให้ ยายบลก็ส่งให้ น้องเขาก็เข้าไปสมัครโน่นนี่นั่น แล้วเขาก็ไปเจอกับแฟนของเขา ณ ปัจจุบันนี้ แฟนของเขา ณ ปัจจุบันนี้ก็คือเขาก็ได้แต่งงาน เขาก็ได้บินไปอยู่ประเทศกับแฟน ไปอยู่เมืองนอกกับแฟน แล้วก็มีอีกหลายๆ คนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า หนูประสบความสำเร็จแล้วเด้อยาย หนูได้เจอคนฮักแล้ว หลังจากที่ยายแนะนำ หลังจากที่ได้เข้าไปในเว็บหาคู่ตามที่ยายบอกนะคะ ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะ แต่เจ้าของกลายเป็นว่าพลาดนะคะ เลือกพลาด เลือกพลาด หั่นล่ะ ก็บ่เป็นหยัง คือคนเฮาแบบบุญวาสนาเนาะ มันอาจจะยังไม่ถูกคู่ที่แท้จริงของเรา อาจจะเป็นแค่เพราะว่าเราทำบุญร่วมกันมา บุพเพหรือพรหมลิขิตนะคะ เขาก็แมทให้เรามาเจอกันในช่วงระหว่างหนึ่งของชีวิต พอหมดบุญวาสนาต่อกันแล้ว เฮาก็ได้แยกย้ายกันไป ได้มีอันเลิกลากันไปจั่งซี้นะทุกคน ก็ไม่ว่ากัน เราก็ไม่เศร้านานนะคะ เราก็ move on ให้เร็ว แล้วก็เดินหน้าต่อไปจั่งซี้นะ ณ ตอนนี้คือยายบลก็โอเคละ ในจิตใจหนึ่งโอเคนะ ไม่มีความเก่าความหลังที่ทำให้ยายบลแบบเศร้าอะไรมากมาย ก็คือสิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เราก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำในเรื่องราวที่มันดีๆ เรื่องราวอันไหนที่มันบั่นทอนจิตใจเรา ทำร้ายจิตใจเรา เราก็ลืมมันไปซะ อีหยังประมาณเนี้ย delete ออกไป memory เฉพาะสิ่งที่มันดีๆ เอาไว้ให้เป็นความทรงจำว่าในครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยใช้ชีวิตอยู่กับแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ คนนี้ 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 จั่งซี้นะทุกคน ณ ตอนนี้ยายบลก็เดินหน้านะคะ move on แล้วเดินหน้า ก็กำลังจะเจอคนใหม่ หรือจะใช้คำว่าความรักครั้งใหม่ไหมก็ได้ หรือไม่ใช่ความรักก็ได้ ก็ใช้คำว่าคนที่เข้าใจกัน ใจตรงกัน หรือเปล่า ประมาณนั้น แต่ว่าเรายังไม่ได้แบบใช้ชีวิตร่วมกัน เราก็ต้องรอตรงนี้ในสเต็ปต่อไปเนาะ รอตรงนี้ว่าการที่เราจะมาใช้ชีวิตร่วมกันในระยะเวลา 2-3 สัปดาห์เนี่ย มันสิเป็นจั่งใด เฮาสิแมทกันได้บ่ ความคิดความอ่าน อิหยังเฮาจะตรงกันบ่ mindset จะตรงกันไหม ความคิดจะตรงกันไหม นั่นแหละ mindset your set เหมือนกันไหม คิดไป อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ มิฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรยั่งยืน ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกคน ยายบลก็เว้าได้ส่ำนี้ล่ะ คือทุกวันนี้คือยายบลปล่อยวางเลยทุกคน ปล่อยวางหมดเลยนะคะ ปล่อยวางในสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ เราจะรับพลังบวกอย่างเดียวอ่ะ พลังลบเราจะไม่เอาอ่ะ คือคิดดีทำดี คือเราพยายามดึงดูดแต่สิ่งดีๆ แหม เออ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ คิดดีทำดี ยายบลบอกเลยเด้อว่า ถ้าคนเฮาอ่ะ จิตใจบริสุทธิ์ เราไม่ได้คิดร้ายปองร้ายกับใคร ไม่ได้อิจฉาตาร้อนใครนะคะ เฮามีความเมตตาปราณี เฮามีความคิดที่ดี หวังดีกับทุกคน เป็นมิตรกับทุกคน เฮาจะบ่ได้รับความเดือดร้อนดอก ถึงคนอื่นจะมาคิดร้าย มาเป็นศัตรูกับเฮา เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองทุกคน เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเอง เพราะว่าเราไม่ได้คิดร้ายกับใคร เราไม่ได้คิดไม่ดี การคิดดีทำดีอ่ะ มันเป็นผลดีกับเฮา บอกเลย ถ้าผู้ใดยังมีความอิจฉาริษยา ให้ปลงให้ปล่อยวางซะ เนาะ ให้ปล่อยวางซะ คนใดเขาได้ดี เราก็แสดงความยินดีกับเขา แล้วเขาก็ขอบคุณมา ความปีติมันจะเกิดกับเรา แต่ถ้าเราอิจฉา เห็นเขาได้ดิบได้ดี ไปเปรียบเทียบตัวเองใส่เขา แล้วบัดนี้เกิดการอิจฉาหมั่นไส้ แล้วไปเม้นด่าเขา ไปว่าเขา เขาด่ากลับ คุณก็ได้รับความที่แบบเจ็บแค้น ความเจ็บแค้น ขุ่นแค้นแนงใจ เออ มันกลับเป็นผลที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิต ต่อจิตใจของเรา ถ้าเฮาคิดดีทำดี เฮายินดีกับคนอื่น ความปีติในการที่เขาขอบคุณเราอ่ะ มันเกิดการปีติ มันไม่เกิดความภูมิใจหรือดีใจอยู่ในใจเขาอ่ะ นั่นแหละ คือสิ่งที่เราทำ มันก็ย้อนกลับมาในรูปแบบที่เป็นแนวบวกนะคะทุกคน ถ้าเฮาคิดบ่ดีไปว่าเขา สิ่งที่กลับมาก็อยู่ในแนวลบหมดเลย มื้อนี้ยายบลพร่ำ พร่ำเยอะนะทุกคน บ่มีสาระอีหยังหรอก แต่ว่าก็อยากให้เป็นแนวคิดที่ยายบลคิดเนี่ย ให้เป็นแรงผลักดัน หรือว่าให้เป็นแนวคิดที่สำหรับคนที่ท้อ แล้วก็คนที่คิดว่าตัวเองไม่มีโอกาส ตัวเองทำเพื่อคนอื่นเกินไป จะมีโอกาสเหมือนยายไหม จะมีโอกาสได้ไปกินไปเที่ยว ได้แต่งตัว ได้ทำศัลยกรรม ได้นู่นนี่นั่นไหม อย่าฟ้าวท้อ อย่าฟ้าวว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสนะคะ ยายบลก็อยู่ในระดับส่ำนี้ล่ะ แต่สิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ทำไปนะคะ ทำไป ทำแล้วไม่เดือดร้อน ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายบลเด้อ ยายบลก็จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกคนคือกันนะคะ ถ้าใครอยากจะคุยกับฝอ ไม่มีช่องทาง บ่รู้จักหยังเลยก็ถามมาได้ เดี๋ยวยายบลแนะนำให้นะคะ แนะนำให้โดยที่ไม่ต้องไปเข้าไปในเพจเมียฝรั่งแบบมาดามหาคู่ให้คน เราต้องเสียเงินนู่นนี่นั่น อย่านะคะ อย่าเข้าไปจะโดนหลอก พวกนี้หวังแก่เงินทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้ช่วยเราแบบจริงใจ บ่ได้ช่วยที่ว่าไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ใช่ ลึกๆ แล้วมันมีสิ่งที่แอบแฝงอยู่ก็คือเงิน มันนี่ มันนี่ แค่นั้นนะคะทุกคน ซอยเฮาแบบจริงใจบ่มีดอก เพจที่เขาว่าอยากได้คู่ ใครอยากคุยกับฝรั่ง ทิ้งรูปไว้ใต้โพสต์ ใต้เม้นต์ ใต้นู่นนี่นั่น ทิ้งไว้ได้ 3 ปีเจ้าก็บ่ได้คุย เพราะว่าหยัง ไม่มีฝรั่งเป็นตัวเป็นตนจริงๆ เขาแค่ต้องการแค่ยอดไลค์ ต้องการแค่มีคนไปกดไลค์กดอะไร แล้วก็เขาก็แปรยอดไลค์นั้นไปเป็นเงินในอากาศ สำหรับพวกเพจเฟซบุ๊กนะคะ ของมาดามสายฝอที่หาคู่หาอะไรให้กับผู้หญิงไทย ไม่มีนะคะ เดี๋ยวจั่งใดยายบลจะมาบอกให้ฟังเด้อเรื่องนี้ มันมีความซ่อนเงื่อน หรือว่ามันมี เขาเอิ้นหยัง ซ่อนเงื่อน <laughs> ยายบลก็บอกไปเนาะ มันมีความลับซ่อนอยู่นั่นว่า เขาไม่ได้แบบจริงใจอะไรหรอก คือจุดประสงค์แล้วอะ แอบแฝงด้วยการหาเงินทางอากาศ หรือว่าถึงเราจะไม่ได้จ่ายเงินกับเขาโดยตรง แต่เขาก็ได้เงินจากทางอื่น ที่เราเข้าไปกดไลค์ ที่เราเข้าไปดูเขาอะไรอย่างนี้แหละทุกคน เดี๋ยวยายบลจะบอกสู่ฟัง เอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน มันยาวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ